สมเด็จพระจักรพรรดินีเซาดีตูที่หนึ่งแห่งเอธิโอเปียทรงเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งเอธิโอเปียตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐที่เป็นสตรีพระองค์แรกแห่งรัฐที่เป็นที่รู้จักอย่างสากลในทวีปแอฟริกาในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ พระนางเป็นที่จดจำในฐานะทรงเป็นผู้ทำการต่อต้านการปฏิรูปของเจ้าชายตาฟารีมาคอนเนนต่อมาคือสมเด็จพระจักรพรรดิเฮนรีเซลาซีที่หนึ่งแห่งเอธิโอเปียและพระนางทรงอุทิศเพื่อพระศาสนาอย่างแรงกล้าเจ้าหญิงประสูติในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เจ้าหญิงได้รับการแบปติสในพระนามอัสคารามาเรียมแปลว่าเป็นชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งแต่ทรงใช้พระนามจริงว่าเซาดีตูซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่ามีพระนามว่าจูดิสในภาษาอังกฤษพระนางเป็นพระราชธิดาในเนกัสหรือกษัตริย์เมเดลิกแห่งชีวาซึ่งทรงเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกที่สองแห่งเอธิโอเปียในอนาคตพระราชมารดาของพระนางคือเวซิโรหรือท่านผู้หญิงอาเบชีเป็นท่านผู้หญิงแห่งวอลโลและเป็นพระชายาของเนกัสเมเดลิกเพียงชั่วครู่พระราชมารดาของพระนางทรงแยกทางกับเนกัสเมเดลิกเมื่อเจ้าหญิงเซาดีตูยังทรงพระเยาว์และเจ้าหญิงทรงได้รับการเลี้ยงดูจากพระราชบิดาและพระชายาอีกองค์หนึ่งของพระบิดาคือบัฟฟานาหลังจากนั้นเนกัสเมเดลิกทรงอภิเษกสมรสกับเตตูเบตุนแต่พระองค์ไม่มีพระโอรสธิดากับพระนางเตตูเบตุนเนกัสเมเดลิกมีพระโอรสธิดาซึ่งเป็นที่รู้จักสามพระองค์ได้แก่เจ้าหญิงเซาดีตูพระโอรสเจ้าชายอัสฟาลวอสเซนซึ่งสิ้นพระชนเมื่อทรงพระเยาว์และพระราชธิดาอีกพระองค์คือเจ้าหญิงชีวาเรกาซึ่งมีพระราชมารดาในเจ้าชายลิสอียาซูซึ่งในที่สุดเจ้าชายจะเป็นรัชทายาทของจักรพรรดิเมเดลิกอย่างไรก็ตามสมเด็จพระจักรพรรดิยังทรงสนิทสนมกับเจ้าหญิงเซาดีตูซึ่งพระนางทรงมีความสัมพันธ์อันดีกับพระมารดาเลี้ยงคือสมเด็จพระจักรพรรดินีเตตูและทรงเป็นส่วนหนึ่งของราชสำนักของพระราชบิดาในชั่วพระชนชีพส่วนใหญ่ของพระนางในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เจ้าหญิงเซาดีตูในพระชนมายุสิบชันษาทรงอภิเษกสมรสกับราสอารยาเซลาซีโยฮันเนตพระราชโอรสและทรงเป็นองค์รัชทายาทในสมเด็จพระจักรพรรดิโยฮันเนตที่สี่แห่งเอธิโอเปียเป็นการอภิเษกสมรสทางการเมืองซึ่งถูกจัดการเมื่อเนกัสเมเดลิกทรงยอมรับในพระราชอำนาจของสมเด็จพระจักรพรรดิโยฮันเนตในที่สุดสมเด็จพระจักรพรรดิโยฮันเนตและเนกัสเมเดลิกทรงขัดแย้งกันอีกครั้ง ซึ่งเนกัสเมเดลิกทรงก่อการกบฏต่อต้านพระราชอำนาจของสมเด็จพระจักรพรรดิโยฮันเนสการอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงเซาดีตูไม่มีพระโอรสและพระธิดาร่วมกันเนื่องจากยังทรงพระเยาว์เกินกว่าที่จะอภิเษกสมรสถึงแม้ว่าพระสวามีของพระนางจะมีพระโอรสกับสตรีอื่นเมื่ออารยาเซลาซีสิ้นพระชนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พระนางทรงออกจากเมืองเมเคเลและทรงกลับไปยังราชสำนักของพระราชบิดาในชีวาแม้ว่าเนกัสเมเดลีกับสมเด็จพระจักรพรรดิโยฮันเนสจะทรงเป็นอริต่อกันเจ้าหญิงเซาดีตูทรงจัดการกับความขัดแย้งให้ทั้งสองพระองค์มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเจ้าหญิงเซาดีตูทรงอภิเษกสมรสครั้งที่สองกับราสกักซาเวลเลเป็นพระราชนัดดาในพระนางเตตูพระมารดาเลี้ยงของเจ้าหญิงเซาดีตูเจ้าหญิงเซาดีตูทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระนางเตตูแต่การสร้างความสัมพันธ์ทางตรงกับทั้งสองสามารถทำให้ความสัมพันธ์แนบแน่นขึ้นได้ในการสมรสของพระนางเมื่อครั้งก่อนการอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงเซาดีตูกับกักซาเวลเลคาดว่าเป็นไปอย่างมีความสุขจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระจักรพรรดิโยฮันเนสที่สี่ในสมรภูมิกัลบัตหรือสมรภูมิเมเตมบาจากการที่ทรงสู้รบกับมุสลิมมดีแห่งซูดานเมกัสเมเดลิกแห่งชีวาทรงรับพระราชอำนาจและทรงดำรงเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกที่สองแห่งเอธิโอเปียในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นการฟื้นฟูสายสืบราชสันตติวงศ์บุรุษซึ่งสมเด็จพระจักรพรรดิโยฮันเนสทรงอ้างสิทธิในราชบัลลังก์ผ่านสายสันตติวงศ์สตรีในฐานะที่เป็นพระราชธิดาของสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกที่สองพระนางเซาดีตูจึงทรงสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถพระองค์สุดท้ายซึ่งเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์จากบุรุษแห่งราชวงศ์โซโลมอนเนื่องจากรัชทายาทของพระนางคือสมเด็จพระจักรพรรดิเฮนรี่เซลาซีที่หนึ่งแห่งเอธิโอเปียทรงสืบราชสันตติวงศ์ผ่านทางสตรีสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกพระราชบิดาของพระนางทรงสถาปนาพระราชอำนาจสูงสุดภายในและเกียรติยศสู่ภายนอกโดยพระองค์ทรงทำการขยายอาณาเขตของจักรวรรดิและสถาปนาจักรวรรดิสมัยใหม่ได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นอกจากนี้สมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกทรงมีชัยชนะเหนือกองทัพจักรวรรดินิยมอิตาลีภายใต้สมเด็จพระเจ้าอุมเบโตที่หนึ่งแห่งอิตาลีที่ทรงต้องการยึดเอธิโอเปียเป็นอาณานิคมซึ่งทำให้สมเด็จพระจักรพรรดิมีพระเกียรติยศขจรกระจายไกลจากชัยชนะในสงครามอิตาลีเอธิโอเปียครั้งที่หนึ่งณสมรภูมิแอตวาถือเป็นการรับรองอิสรภาพของเอธิโอเปียจากมหาอำนาจภายนอกและเป็นการสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยตัวแทนในราชสำนักสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกและสามารถอธิบายเขตแดนกันชนกับอาณานิคมอื่นๆได้สมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกที่สองเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สอง พันสี่ร้อยห้าสิบหก เจ้าชายลิสอิยาซู พระราชโอรสในเจ้าหญิงชีวาเรกา พระคณิษฐาต่างมารดาของเจ้าหญิงเซาดีตู ซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นองค์รัชทายาทอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูที่ห้าแห่งเอธิโอเปีย แต่ยังไม่ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษก สมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูทรงเกรงว่าเจ้าหญิงเซาดีตูผู้เป็นพระมาตุฉาทรงทำการคุกคามพระราชอำนาจโดยชอบธรรมของพระองค์ พระองค์จึงมีพระราชโองการให้เนรเทศเจ้าหญิงเซาดีตูและพระสวามีออกไปอยู่ชนบท อีกทั้งสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูยังทรงเนรเทศสมเด็จพระจักรพรรดินีเตตูเบตุนผู้เป็นพระอัยยิกาเลี้ยงออกจากพระราชวังและให้ไปประทับที่พระราชวังเก่าบนภูเขาเอนโตโตจากความกลัวในความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นคณะรัฐมนตรีได้ตัดสินใจไม่ประกาศข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกที่สองต่อสาธารณะเป็นผลให้สมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูที่ห้าทรงไม่ได้รับการประกาศเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิอย่างเป็นทางการหรือยังไม่ได้ประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามในเหตุการณ์ที่สมเด็จพระจักรพรรดิเมเดริกสวรรคตและการที่สมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูทรงปกครองโดยพฤตินัยได้กลายเป็นที่รับรู้และยอมรับไปในวงกว้างผู้มีอำนาจในศาสนาจักรลอร์ดผู้สำเร็จราชการราสเทเซมาและคณะรัฐมนตรีเห็นด้วยกับแผนการพระราชพิธีราชาภิเษกของสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูว่าควรเลื่อนออกไปจากการที่สมเด็จพระจักรพรรดิทรงเจริญพระชันษามากกว่านี้อย่างไรก็ตามสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูทรงต้องประสบกับปัญหาอย่างทันทีด้วยการที่ทรงปกครองแต่ไม่ได้ทำการราชาภิเษกพระองค์ทรงถูกชิงชังโดยชนชั้นสูงจากการที่ทรงมีพฤติกรรมที่แปรปรวนและทางคริสตจักรสงสัยและกล่าวหาพระองค์ว่าทรงนิยมศาสนาอิสลามหลังจากที่ทรงพบกับปัญหาในช่วงไม่กี่ปีสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูทรงถูกรัฐประหารและทรงถูกถอดออกจากราชบัลลังก์เจ้าหญิงเซาดีตูทรงถูกเรียกพระองค์กลับมายังเมืองหลวงและในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาและคริสตจักรออร์โธดอกซ์เอธิโอเปียเทวาฮิโดได้ประกาศการสวรรคตของสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกที่สองอย่างเป็นทางการและประกาศถอดถอนสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูที่ห้าออกจากราชบัลลังก์ตามพระราชประสงค์ของพระนางเซาดีตูพระนางเซาดีตูทรงเฉลิมพระนามอย่างเป็นทางการว่าราชินีแห่งปวงราชันเป็นการเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่งเดิมคือราชาแห่งปวงราชันในขั้นต้นสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูไม่มีพระราชอำนาจในการปกครองด้วยพระนางเองพระราชอำนาจทรงถูกแทนที่ด้วยพระญาติของพระนางเจ้าชายรัสตาฟารีมาคอนเนนซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และนายพลอาวุโส ในสมัยพระราชบิดาของพระนาง ฟิตาวารี ผู้บัญชาการทัพหน้า อัฟเต จิออจิส ดินักเด ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด เจ้าชายรัสตาฟารี ได้กลายเป็นองค์รัชทายาทในสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู เนื่องจากพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระนางเซาดีตู สิ้นพระชนเมื่อทรงพระเยาว์ทั้งสิ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากที่พระนางทรงพยายามถอดถอนเจ้าชายรัสตาฟารีออกจากอำนาจ แต่แผนการของพระนางล้มเหลว สมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูทรงถูกบังคับให้สถาปนาพระญาติองค์นี้ขึ้นเป็นเนกัสหรือกษัตริย์ ในขณะที่ชนชั้นสูงเอธิโอเปียซึ่งเป็นพวกอนุรักษ์นิยมโดยทั่วไปได้รับการสนับสนุนจากสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้แสดงความกระตือรือร้นน้อยเกี่ยวกับพระญาติของพระนางซึ่งมีมากมาย สมเด็จพระจักรพรรดินีพระพันปีหลวงเตตูเบตุน พระมารดาเลี้ยงของพระนางเซาดีตูและเป็นพระปิตุจฉาในพระสวามีของพระนางได้เสด็จออกจากเมืองหลวงหลังการสวรรคตของสมเด็จพระจักรพรรดิเมเดลิกที่สองแต่ยังทรงมีความคลางแคลงพระทัยจากการที่ทรงทำการเล่นพรรคเล่นพวกอย่างเห็นได้ชัดซึ่งพระนางทรงกระทำการเป็นประจำในรัชสมัยของอดีตพระราชสวามีจากความพยายามที่จะขจัดอิทธิพลของสมเด็จพระจักรพรรดินีพระพันปีหลวงกลุ่มชนชั้นสูงได้กระทำการแต่งตั้งพระนัดดาของพระนางเจ้าชายรัสกักซาเวลเลพระสวามีของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูให้ไปเป็นข้าหลวงปกครองในที่ห่างไกลเพื่อขจัดเจ้าชายออกจากอิทธิพลในราชสำนักการกระทำการครั้งนี้ถือเป็นการต่อต้านสมเด็จพระจักรพรรดินีพระพันปีหลวงเตตูเบตุนแทนที่จะต่อต้านสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูซึ่งเชื่อว่าสร้างความขุ่นเคืองพระทัยสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูอย่างมากสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูยังทรงทนรับความรู้สึกผิดจากการที่ทรงยึดพระราชบัลลังก์มาจากสมเด็จพระจักรพรรดิอียาซูซึ่งขณะนี้คือเจ้าชายลิสอียาซูผู้ซึ่งพระราชบิดาของพระนางมีพระราชประสงค์ให้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ในขณะที่พระนางทรงเชื่อว่าการยึดอำนาจสมเด็จพระจักรพรรดิอียาซูเป็นสิ่งที่จำเป็นพระนางทรงมีความเคารพในพระราชบิดาของพระนางอย่างมากและทรงไม่มีความสุขจากการที่ขัดพระราชประสงค์ของพระราชบิดาการที่ทรงต้องแยกจากพระราชสวามีและทรงรู้สึกผิดต่อการยึดราชบัลลังก์สมเด็จพระจักรพรรดิอียาซูทำให้พระนางเซาดีตูไม่ทรงมีความสุขในขณะที่ดำรงเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเป็นที่น่าสนใจ แม้ว่าอดีตสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูทรงปฏิบัติต่อพระนางอย่างน่ารังเกียจแต่พระนางทรงให้ความรักและเอ็นดูอดีตสมเด็จพระจักรพรรดิอิยาซูพระราชนัดดาองค์นี้และมีการกล่าวกันว่าทรงร่ำไห้อย่างขื่นขมพระราชหฤทัยเมื่อมีการกล่าวว่าพระนางได้กลายเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถในขณะที่พระราชนัดดาของพระนางทรงถูกบัพพาชนียกรรมจากการที่ทรงเลิกศรัทธาในศาสนาคริสต์สมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูทรงพยายามละออกจากความรับผิดชอบหลักๆเหล่านี้อย่างมากขึ้นโดยทรงเข้าสู่โลกทางธรรมโดยการถือศีลอดและการสวดมนต์จากการที่ทรงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ทรงได้รับการสืบทอดมาจากเจ้าชายรัสตาฟารีมาคอนเนนจึงสามารถเข้ามามีอำนาจและอิทธิพลในราชสำนักได้ช่วงต้นรัชกาลของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูได้มีการทำสงครามต่อต้านเจ้าชายลิสอิยาซูอดีตจักรพรรดิซึ่งทรงหลบหนีออกจากสถานที่คุมขังทรงกลับไปพบพระราชบิดาของพระองค์เนกัสมิคาเอลแห่งวอลโลอดีตจักรพรรดิอิยาซูทรงเข้าร่วมเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์คืนแต่ทั้งสองพระองค์ไม่สามารถประสานกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่ประสงค์อย่างไรก็ตามหลังจากได้รับชัยชนะในขั้นต้นพระราชบิดาของอดีตจักรพรรดิอิยาซูได้พ่ายแพ้และทรงถูกจับกุมในสมรภูมิเซกาเลองค์เนกัสทรงถูกล่ามโซ่ตรวนแห่ประจานรอบกรุงแอสดิสอับบาบาทรงต้องแบกหินสำนึกผิดไว้บนพระอังสะก่อนที่จะทรงเข้าท้องพระโรงและทรงต้องจุมพิตพระบาทของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูเพื่อวิงวอนขอพระเมตตาองค์รัชทายาทแห่งราชบัลลังก์เจ้าชายรัสตาฟารีมาคอนเนนไม่ทรงอยู่ทอดพระเนตรเหตุการณ์นี้เพราะทรงเห็นพระทัยพระชายาผู้ซึ่งเป็นพระราชนัดดาในองค์เนกัสมิคาเอลเนื่องจากที่ทรงทราบเรื่องการพ่ายแพ้ของพระราชบิดาอดีตจักรพรรดิอิยาซูทรงหลบหนีไปยังแคว้นอัฟาหลังจากหลายปีของการหลบหนีอดีตจักรพรรดิอิยาซูทรงถูกจับกุมโดยเดจัสมาร์ทผู้บัญชาการแห่งประตูกักซาอารยาเซลาซีพระราชโอรสในพระสวามีพระองค์แรกของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูที่ประสูติแต่พระชายาพระองค์อื่นกักซาอารยาได้รับการแต่งตั้งเป็นราชหรือเจ้าชายจากอดีตพระมารดาเลี้ยงและทรงมอบเจ้าหญิงเยชาชีวอกส์ยินมาพระราชนัดดาในเจ้าชายตาฟารีมาคอนเนนให้เป็นพระชายาเมื่ออดีตจักรพรรดิอิยาซูทรงถูกจับกุมสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูทรงหลั่งพระเนตรร้องขอให้คุมขังอดีตจักรพรรดิไว้ในตำหนักพิเศษในบริเวณพระราชวังที่ซึ่งพระนางสามารถเห็นสภาพความเป็นอยู่และอดีตจักรพรรดิควรได้รับข้อเสนอแนะทางศาสนาพระนางต้องพบว่าเจ้าชายรัสตาฟารีและฟิตาวารีผู้บัญชาการทัพหน้า ฮับเปจิออจิส ดินักเดยืนยันที่จะไม่รับข้อเสนอของพระนาง พระนางทรงกระทำได้เพียงให้อดีตจักรพรรดิได้รับพระกยาหารที่พิเศษและทรงโปรดปรานและทรงจัดหาฉลองพระองค์และให้ความหรูหราเล็กๆแก่เจ้าชายลิสอิยาซูในสถานที่คุมขังที่เซลาเลในวาระสุดท้ายของพระชนชีพของพระนางทรงกล่าวถึงพระราชนัดดาที่ถูกถอดถอนพระองค์นี้ว่าเกตาเยหรือองค์พระผู้เป็นเจ้าอิยาซูรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูซึ่งมีความก้าวหน้าที่แตกต่างในภาพรวมที่ค่อยๆกว้างขึ้นระหว่างพระนางและรัชทายาทที่ทรงแต่งตั้งเจ้าชายรัสตาฟารีมาคอนเนนเจ้าชายตาฟารีทรงเป็นนักปฏิรูปทรงเชื่อว่าเอธิโอเปียจำต้องเปิดประเทศสู่โลกเพื่อให้อยู่รอดได้ในเรื่องนี้พระองค์ได้รับการสนับสนุนจากขุนนางหนุ่มมากมายอย่างไรก็ตามสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูทรงเป็นนักอนุรักษ์นิยมที่เชื่อในการปกปักรักษาวัฒนธรรมประเพณีเอธิโอเปียพระนางทรงได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากคริสตจักรในความเชื่อนี้แต่สมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูทรงเริ่มถอนพระองค์จากบทบาททางการเมืองอย่างช้าๆและทรงปล่อยให้อำนาจของเจ้าชายตาฟารีมีมากขึ้นและมากขึ้นภายใต้การบริหารราชการของเจ้าชายตาฟารีทรงนำเอธิโอเปียเข้าร่วมสันนิบาตชาติและทรงประกาศยกเลิกระบบทาสสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูทรงเอาพระทัยใส่ในกิจกรรมทางศาสนาเช่นทรงสร้างโบสถ์มากมายในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกิดการลุกฮือเล็กน้อยเพื่อต่อต้านการปฏิรูปของเจ้าชายตาฟารีในการรัฐประหารเอธิโอเปียปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยฝ่ายสนับสนุนสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูแต่ไม่สำเร็จสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูทรงถูกบังคับให้ยอมรับเจ้าชายตาฟารีผู้ซึ่งตอนนี้สามารถควบคุมรัฐบาลส่วนใหญ่ได้แล้วด้วยตำแหน่งเนกัสในขณะที่เนกัสตาฟารีทรงอยู่ภายใต้การปกครองของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูซึ่งตอนนี้ยังทรงเป็นราชินีแห่งปวงราชันหรือสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถตอนนี้เนกัสตาฟารีสามารถปกครองเอธิโอเปียอย่างมีประสิทธิภาพมีการพยายามหลายครั้งเพื่อมีอำนาจแทนที่พระองค์แต่ทั้งหมดไม่ประสบความสำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระสวามีของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูเจ้าชายรัสกักซาเวลเลทรงก่อกบฏในกบฏกักซาเวลเลเพื่อต่อต้านเนกัสตาฟารีที่เบเกมเดอร์เพื่อยุติการสำเร็จราชการของเนกัสตาฟารีทั้งทั้งที่พระมเหสีทรงทั้งอ้อนวอนและมีพระราชโองการให้พระองค์หยุดต่อต้านแต่เจ้าชายกักซาเวลเลทรงพ่ายแพ้และสิ้นพระชนในสนามรบโดยกองทัพปฏิรูปเอธิโอเปียในสมรภูมิอันเชมในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในวันที่ สอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากเจ้าชายกักซาเวลเล สิ้นพระชนม์ในสนามรบ สมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหัน เป็นที่รู้กันในทุกวันนี้ว่าทรงพระประชวรด้วยโรคเบาหวาน และทรงพระประชวรหนักด้วยไข้รากสาดน้อย แต่ในระดับสากลไม่เห็นด้วยกับสาเหตุการเสด็จสวรรคตของพระนาง ตามประวัติศาสตร์ที่เป็นที่นิยมบันทึกว่า สมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู เสด็จสวรรคตจากพระอาการช็อกและความเสียพระทัยที่ทราบข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระราชสวามี แต่ตามบันทึกอื่นๆโต้แย้งบันทึกนี้ ซึ่งบันทึกว่าสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู ไม่ทรงได้รับทราบผลการสู้รบก่อนที่จะเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหัน จากหลักฐานของคณะทูตในกรุงแอสดิสอาบาบา รายงานว่าในช่วงนั้นสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู ซึ่งทรงพระประชวรทรงแช่พระองค์ในภาชนะขนาดใหญ่ที่ใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เย็นในการรักษาพระอาการประชวรของพระนาง แต่พระวรกายของพระนางช็อกและพระนางเสด็จสวรรคตหลังจากนั้นไม่นาน ช่วงเวลาการเสด็จสวรรคตของพระนางเกิดในทันทีหลังจากข่าวผลการสู้รบได้มาถึงในกรุงแอสดิสอาบาบา ได้ก่อให้เกิดการพิจารณาว่าเป็นสาเหตุที่พระนางเสด็จสวรรคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีการวิพากษ์วิจารณ์องค์รัชทายาทของพระนางโดยฝ่ายอนุรักษ์นิยม สมเด็จพระจักรพรรดิเฮนรี่เดลาซีทรงถูกกล่าวหาว่าเมื่อการจลาจลถูกปราบปรามอย่างเด็ดขาด พระองค์หรือผู้สนับสนุนพระองค์จะรู้สึกปลอดภัยยิ่งขึ้นในการวางยาพิษปลงพระชนม์สมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู การพิจารณาทฤษฎีการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตูยังคงดำเนินอยู่ในปัจจุบัน เนกัสตาฟารีได้สืบราชบัลลังก์ต่อจากการสวรรคตของสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถเซาดีตู ในพระนามสมเด็จพระจักรพรรดิเฮนรี่เซลาซีที่หนึ่งแห่งเอธิโอเปีย